สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ รถถังและยานพาหนะทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังเบาที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนและการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือ Stingray Light Tank รถถังเบาที่ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทเทคตรอนมารีนแอนด์แลนด์ซิสเต็มจากประเทศสหรัฐอเมริกา สติงเกรย์ถือเป็นรถถังเบาที่มีความคล่องตัวสูงมากเมื่อเทียบกับรถถังหลักประเภทหนัก โดยมุ่งเน้นให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วในภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งในป่าภูเขาหรือพื้นที่ลาดชันตลอดจนสามารถขนย้ายทางอากาศได้ง่าย ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภารกิจที่ต้องการการตอบสนองอย่างรวดเร็ว สติงเกรย์เริ่มพัฒนาในช่วงปี 1980 โดยบริษัทคาดิลแลกเกตซึ่งปัจจุบันรวมอยู่ภายใต้เทคตรอนบริษัทเดียวกับที่ผลิตเฮลิคอปเตอร์เบลและอาวุธต่างๆในระบบของสหรัฐอเมริกาสติงเกรย์ถูกออกแบบโดยนำพื้นฐานมาจากรถหุ้มเกราะคาดิลแลกเกต V300 ที่ได้รับความนิยมอย่างมากโดยมีเป้าหมายเพื่อเสนอทางเลือกให้แก่ประเทศพันธมิตรของสหรัฐที่ต้องการรถถังราคาย่อมเยาแต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพ ในด้านขนาดและน้ำหนักสติงเกรย์มีน้ำหนักเพียงประมาณ 22 ตันซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถถังหลักทั่วไปอย่าง M1 Abrams ที่หนักเกือบ 70 ตันด้วยน้ำหนักที่เบาเช่นนี้ทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซลดีทรอยต์ดีเซล 8V92 TA ที่ให้กำลังสูงถึง 550 แรงม้า ซึ่งเมื่อเทียบกับน้ำหนักของตัวรถแล้ว ถือว่ามีกำลังต่ออัตราน้ำหนักในระดับที่ดีเยี่ยม ช่วยให้รถสามารถเร่งและปีนไต่ในภูมิประเทศที่ท้าทายได้อย่างมั่นใจ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของสติงเกรย์คืออาวุธหลักที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ M68A1 ซึ่งเป็นปืนเดียวกันกับที่ใช้ในรถถัง M60 และ M1 Abrams รุ่นแรกๆปืนนี้สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะ APFSDS กระสุนระเบิดแรงสูง HEAT และกระสุนระเบิดแรงดัน HE ซึ่งทำให้สติงเกรย์มีพลังยิงที่สามารถต่อกรกับรถถังศัตรูระดับกลางได้อย่างสบาย ในระบบควบคุมการยิงสติงเกรย์ติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงที่มีประสิทธิภาพ พร้อมกล้องเล็งแบบเลเซอร์และกล้องอินฟราเรดสำหรับยิงในเวลากลางคืน ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงเป้าหมายทั้งในระยะใกล้และไกล ไม่ว่าจะเป็นในเวลากลางวันหรือกลางคืน ในด้านการป้องกันตัวรถมีการออกแบบเกราะให้สามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ดี โดยใช้แผ่นเกราะเหล็กเชื่อมติดกันเป็นชั้นๆ และสามารถเพิ่มเกราะเสริมแบบคอมโพสิตได้หากต้องการในภารกิจเฉพาะ แม้จะไม่สามารถต้านการยิงจากปืนใหญ่ขนาดใหญ่ได้โดยตรง แต่การออกแบบที่เน้นความคล่องตัวทำให้สติงเกรย์เน้นการหลบหลีกมากกว่าการปะทะโดยตรง ภายในรถสามารถบรรจุกำลังพลได้4นาย คือผู้บังคับการพลยิงพลขับและพลโหลดกระสุนซึ่งทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพในภารกิจต่างๆ ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ ปัจจุบันสติงเกรย์ถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้ารายแรกและรายใหญ่ของรถถังรุ่นนี้ กองทัพบกไทยมีการจัดหาสติงเกรย์มาตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 และยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยผ่านการปรับปรุงและยกระดับระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบเล็งยิงให้ทันสมัยขึ้น การมีสติงเกรย์ในกองทัพถือว่าเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการรบเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันตกของประเทศที่ภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน ในด้านราคาแม้จะไม่มีการประกาศราคาที่แน่นอนในปัจจุบัน แต่ในช่วงที่เริ่มต้นจัดหานั้นสติงเกรย์มีราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านถึง 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 70 ถึง 90 ล้านบาทไทยต่อคันขึ้นอยู่กับระบบเสริมที่ติดตั้งเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับรถถังหลักที่มีราคามากกว่า 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐสติงเกรย์จึงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับประเทศที่ต้องการรถถังที่คล่องตัวและราคาประหยัด สรุปแล้ว Stingray Light Tank คือรถถังเบาที่รวมเอาความคล่องตัว อาวุธทรงพลังและระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยไว้ในหนึ่งเดียว เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับกองทัพที่ต้องการรถถังใช้งานในภารกิจเคลื่อนที่เร็ว ลาดตระเวน หรือปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรบพิเศษ และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Stingray Light Tank หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ